แผ่นดินอีสาน ที่เต็มเปี่ยมด้วยพระพุทธศาสนามาแต่ครั้งโบราณ ด้วยเป็นดินแดนก่อเกิดพระอริยสงฆ์สุปฏิปันโนอยู่หลายรูป พระสงฆ์ที่กล่าวถึงนี้ เป็นพระปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ มีศีลวัตรปฏิบัติที่งดงาม มีความรู้เชี่ยวชาญด้านวิปัสสนากรรมฐาน สำเร็จฌานชั้นสูง เข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ คือพระสงฆ์ผู้สำเร็จธรรมวิเศษสูงสุด หรือพระอริยบุคคลชั้นสูงสุดในพระพุทธศาสนา สามารถละสังโยชน์ได้ครบ10ประการ สังโยชน์ คือกิเลสที่ผูกมัดใจไว้กับทุกข์ หรือกิเลส เครื่องร้อยรัดจิตใจ ให้จมอยู่ในวัฏฏะ มี10อย่างคือ ก โอรัมภาคิยสังโยชน์ สังโยชน์เบื้องต่ำ5ได้แก่ 1. สักกายทิฏฐิ มีความเห็นว่า ร่างกายนี้เป็นของเรา 2. วิจิกิจฉา สงสัยในคุณของพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ 3. ศีลพตปรามาส ความถือมั่นศีลพรต โดยสักว่า ทำตามไปอย่างงมงาย เห็นว่าจะบริสุทธิ์หลุดพ้นได้ เพียงด้วยศีลและวัด หรือนำศีลและพรตไปใช้เพื่อเหตุผลอื่น ที่ไม่ใช่เพื่อปัจจัยแก่การสิ้นกิเลส เช่น การถือศีลเพื่อเอาไว้ข่มไว้ด่าคนอื่น การถือศีลเพราะอยากได้ลาภสักการะเป็นต้น 4. กามราคะ ความติดใจในกามคุณ 5. ปฏิฆะ ความกระทบกระทั่งในใจ ขอ อุทธรรมภาคิยสังโยชน์ สังโยชน์เบื้องสูง5ได้แก่ 6. รูปราคะ ความติดใจในวัตถุ หรือรูปฌาน 7. อรูปราคะ ความติดใจในอรูปฌาน หรือความพอใจในนามธรรมทั้งหลาย 8. มานะ ความถือว่าตัวเป็นนั่นเป็นนี่ 9. อุทธัจจะ ความฟุ้งซ่าน 10. อวิชชา ความไม่รู้จริง คุณวิเศษของการสำเร็จธรรมเป็นพระอรหันต์นั้นมี4ประการคือ 1. พระสุขวิปัสสกะ อาสวัคยญาณ ไม่มีญาณวิเศษใดๆ นอกจากรู้การทำอาสวะให้สิ้นไปเท่านั้น 2. พระเตวิชะ คือผู้สำเร็จวิชา3ประการ คือบุพเพนิวาสานุสติญาณ รู้ระลึกชาติได้ จุตูปปาตญาณ รู้จุติและอุบัติของสัตว์ทั้งหลาย อาสวัคขยญาณ รู้ธรรมอาสวะให้สิ้น 3. พระชละพิญญะ คือผู้สำเร็จอภิญญา6ประการ คืออิทธิวิธี แสดงฤทธิ์ได้ ทิพยโสตหูทิพ ทิพจักขุ ตาทิพ เจโตปริยญาณ ยังรู้ใจผู้อื่นได้ บุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติได้ และอาสวัคขยญาณ คือญาณที่ทำให้อาสวะสิ้นไป 4. พระปฏิสัมพิทัปปตะ คือผู้บรรลุปฏิสัมพิทา4ประการ คือมีความรู้แตกฉานในธรรมชั้นสูง4ประการ ได้แก่ อัตถปฏิสัมพิทา มีความแตกฉานในอัตถะ ธรรมปฏิสัมพิทา มีความแตกฉานในธรรม นิรุตติปฏิสัมพิทา มีความแตกฉานในภาษา และปฏิภาณปฏิสัมพิทา มีความแตกฉานในปฏิภาณไหวพริบ ด้วยคุณลักษณ์ที่กล่าวถึงในเบื้องต้นนี้ พระอรรถกถาจารย์ยังได้แสดงความหมายของพระอรหันต์ไว้5ในคือ 1. ไกลจากกิเลส 2. กำจัดกิเลสได้หมดสิ้น 3. เป็นผู้หมดสังสารวัฏคือการเวียนว่ายตายเกิด 4. เป็นผู้ควรแก่การบูชาพิเศษของเทพและมนุษย์ 5. ไม่มีที่ลับในการทำบาป ไม่มีความชั่วเสียหายที่จะต้องปิดบัง พระอริยสงฆ์ผู้เจริญธรรม และได้รับการยกย่องจากประชาชนว่า เป็นพระอรหันต์ในภาคอีสานของประเทศ มีมากมายหลายท่าน แต่ที่จะขอกล่าวถึงในที่นี้ได้แก่ หลวงปู่มั่น ภูริทตฺโต วัดป่าสุทธาวาส อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร หลวงปู่มั่น ภูริทตฺโต วัดป่าสุทธาวาส อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พระอาจารย์มั่น ภูริทตฺโต เป็นบุตรของนายคำด้วง นางจันแก่นแก้ว เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีเดือนยี่ ปีมะแม ตรงกับวันที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2413 ที่บ้านคำปง ตำบลโขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ท่านมีพี่น้องร่วมท้องเดียวกัน7 คน ท่านเป็นบุตรคนหัวปี สมัยเด็ก ท่านได้ศึกษาเล่าเรียนหนังสือภาษาไทย และอักขระสมัยขอม จากสำนักของอา เมื่ออายุได้15 ปี ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรในสำนักวัดบ้านคำปง ครั้นบวชแล้ว ได้ศึกษาหาความรู้เล่าเรียนธรรมวินัยอย่างขมักเขม้นภาคเพียรเป็นนิจ สามเณรมั่น บวชเป็นเณรได้แค่2 ปี ก็ต้องลาสิกขาบท ออกมาช่วยงานของครอบครัว การครองชีวิตเป็นฆราวาสในช่วงนี้ นายมั่น เฝ้าคิดถึงแต่เรื่องการบวช ด้วยยายที่เคยเลี้ยงดู ได้มาพูดให้ฟังอยู่เสมอว่า เมื่อโตมา เจ้าจะต้องบวชให้ยาย เพราะยายเลี้ยงเจ้ายาก คำของยายนี้คอยสะกิดใจอยู่เสมอ ครั้นอายุท่านได้22 ปี นายมั่นขออนุญาตบิดามารดาลาบวชอีกครั้ง ในครั้งนี้ บิดามารดาไม่ว่ากระไร จึงอำลาบิดามารดาเดินทางมาฝากตัวเป็นศิษย์ในสำนักหลวงปู่เสา กันตะสีโล วัดเลียบ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ครั้นในวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2436 นายมั่น จึงได้เข้ารับการอุปสมบท ณ พระอุโบสถ วัดศรีทอง ปัจจุบันคือ วัดศรีอุบลรัตนาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีท่านเจ้าคุณ พระอริยกวี อ่อน เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูศรีธา ชยเสโน วัดบูรพาราม เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูประจักษ์อุบลคุณ สุย ยานาสโย วัดศรีทอง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ บรรลุภิกษุภาวะแล้ว ได้นามฉายาว่า ภูริทตฺโต แปลว่า ผู้ให้ปัญญา ผู้แจกจ่ายความฉลาด พระมั่น อยู่จำพรรษาที่วัดเลียบสำนักของพระอาจารย์เสา เพื่อศึกษาปฏิบัติธรรม สมัยต่อมา จึงได้แสวงหาที่วิเวก บำเพ็ญสมณธรรมในที่ต่างๆ เช่น ตามราวป่า ป่าช้า ป่าชัด ที่แจ้ง หุบเขา ซอกเขา ห้วย ทาน เขา เงื้อเขา ท้องถ้ำ เรือนว่าง ทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงบ้าง ทางฝั่งขวาของแม่น้ำโขงบ้าง และยังได้ลงมาศึกษากับนักปราชญ์ที่กรุงเทพ โดยจำพรรษาอยู่ที่วัดปทุมวนาราม ระหว่างที่จำพรรษาอยู่ที่วัดปทุม พระมั่น ได้ฝากตัวเป็นศิษย์ กับเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์ สิริจันทร์มหาเถระ วัดบรมนิวาสอยู่3 พรรษา แล้วจึงออกแสวงหาสถานที่วิเวก ในถิ่นภาคกลาง เพื่อเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เช่นที่ ถ้ำสาริกา เขาใหญ่นครนายก ถ้ำไผ่ขวาง เขาพระงาม และถ้ำสิงโตลพบุรี จนได้รับความรู้แจ้งในพระธรรมวินัย สิ้นความสงสัย ในสัตถุศาสนา จึงเดินทางกลับมาภาคอีสาน ทำการอบรมสั่งสอนสมถวิปัสสนา แก่สหธรรมิก และอุบาสกอุบาสิกา จนมีผู้เลื่อมใสปฏิบัติตามมากขึ้น มีศิษยานุศิษย์แพร่หลายกระจายทั่วภาคอีสาน ในชีวิตการปฏิบัติของพระอาจารย์มั่น ท่านพยายามหลบหนีความวุ่นวาย เป็นพระสมถะ รักสงบ ไม่ข้องเกี่ยวกับเรื่องทั้งหลาย พระอาจารย์มั่น ออกเดินทางจากจังหวัดอุบลราชธานี ไปจนถึงดงพญาเย็น เมื่อเดินมาถึงถ้ำไผ่ขวาง ข้างน้ำตกสาลิกาจังหวัดนครนายก ซึ่งเป็นป่าทึบมาก เต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์มีทั้งเสือช้างงูเห่างูจงอาง เคยมีพระไปอาศัยถ้ำนี้แล้วมรณภาพหมด ไม่เคยเหลือออกมาสักองค์เดียว ชาวบ้านได้พยายามทัดทานท่าน แต่ท่านไม่กลัว เดินเข้าถ้ำอย่างเด็ดเดี่ยว พอไปถึง ท่านวางสัมภาระ แล้วจัดการปัดกวาดบริเวณให้สะอาดสะอ้าน ตกค่ำ ก็เริ่มบำเพ็ญเพียรนั่งสมาธิตลอดคืน ตอนเช้าออกบิณฑบาต ได้อาหารมาแล้ว ฉันอย่างพิจารณา เพียงเพื่อให้มีกำลังวังชาเพียรต่อไป วันนั้น ท่านได้พักผ่อนกลางวันไป1 ชั่วโมง เพราะเหนื่อยตลอดคืน ในวันนั้น ท่านตั้งปณิธานหาญกล้าว่า เอาละ ถ้าเราไม่รู้แจ้งเห็นจริง ก็จะไม่ลุกจากที่นั่งนี้เป็นอันขาด คืนนั้น เมื่อท่านกำหนดจิตตามที่ท่านได้ฝึกฝนไว้ ก็ปรากฏว่า เกิดการสว่างไสวดุจกลางวัน ปรากฏเห็น แม้กระทั่งเมล็ดทราย โดยปรากฏเห็นเหมือนกัน ทั้งกลางวันและกลางคืน ความผ่องใสของใจนี้ ทำให้พิจารณาเห็นได้ทุกอย่าง ที่ผ่านมาแจ้งประจักษ์ขึ้น การนั่งสมาธิครั้งนี้ใช้เวลา3 วัน 3 คืน โดยไม่แตะต้องอาหารเลย การพิจารณาถึงกายคตา ตลอดถึงธรรมะต่างๆได้ตัดความสงสัยทุกอย่างโดยสิ้นเชิง ในการปฏิบัติจิต ในขณะที่การพิจารณาธรรมทั้งหลายอย่างได้ผลนั่นเอง นิมิตอย่างหนึ่งได้ปรากฏขึ้น คือเห็นเป็นลูกสุนัขกินนมแม่อยู่ ได้ใคร่ครวญดูว่า นิมิตที่เกิดขึ้นนี้จะต้องมีเหตุ เพราะขณะจิตชั้นนี้ จะไม่มีนิมิตเข้ามาเจือปน จึงได้กำหนดพิจารณาโดยกำลังของกระแสจิต ก็เกิดฌานคือความรู้ขึ้นว่า ลูกสุนัขนั้น หาใช่อื่นไกลไม่ คือตัวเราเอง เรานี้ ได้เคยเป็นสุนัขอยู่ตรงนี้มานับครั้งไม่ถ้วน คงหมุนเวียนเกิดตายอยู่ในชาติของสุนัข ใคร่ครวญต่อไปว่า ก็ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น คือเหตุใด จึงต้องเป็นสุนัขอยู่อย่างนั้น ได้ความว่า ภพ คือความยินดีในอัตตาของตน สุนัข ก็ยินดีอยู่ในภพของมัน จึงต้องอยู่ในภพของมันตลอดไป ขณะทราบว่าตนเกิดเป็นสุนัขนั้น เกิดความสลดจิตใจมาก แม้ความสว่างไสวของจิต ก็ยังคงเจิดจ้าอยู่ตลอดเวลา จากนั้น ท่านก็ใคร่ครวญถึงการที่ท่านต้องเกิดเป็นสุนัข นับอัตภาพไม่ถ้วน ทำให้ท่านตัดสินใจและตั้งใจ เพื่อการบรรลุธรรมใจในชาตินี้ ท่านได้ระลึกถึงธรรม ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ และได้แสดงปฐมเทศนา ถึงอริยสัจสี่ว่า ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค คือทุกข์ควรกำหนดรู้ สมุทัยควรละ นิโรธควรทำให้แจ้ง มรรคควรเจริญให้มาก เมื่อได้มาคำนึงถึงธรรมะ อันเป็นหัวใจของพระธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเช่นนี้แล้ว ก็มาพิจารณาต่อไปอีกว่า ความเกิด แก่ เจ็บ ตายเป็นทุกข์ และใครเล่าเกิดแก่เจ็บตาย ก็คืออัตภาพร่างกายของเรานี้เอง ฉะนั้น ร่างกายนี้ จึงถือได้ว่า เป็นอริยสัจธรรมนั่นเอง ถึงปีพุทธศักราช 2462 พระอาจารย์มั่น จำพรรษาอยู่ที่วัดป่าบ้านค้อ อำเภอผือ จังหวัดอุดรธานี ท่านได้แนะนำกับพระภิกษุเป็นจำนวนมาก พระอาจารย์มั่น ยังคงธุดงค์หาความสงบ อยู่กับความวิเวกไปทางภาคเหนือ ที่จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย เป็นเวลานานถึง 12 ปี ในที่สุด ท่านก็กลับมายังภาคอีสานบ้านเกิดของท่าน เพื่อเป็นกำลังใจแก่ศิษย์ และเป็นแกนกลางในการปฏิบัติและเผยแพร่ธรรมะ พระอาจารย์มั่น ได้มาอยู่จำพรรษาที่วัดป่าบ้านหนองผือกว่า5 พรรษา ที่นี่ ท่านได้วางแผนงานสุดท้ายในชีวิตให้กับศิษย์ กล่าวคือ ณสถานที่แห่งนี้ คือที่ท่านจะจำพรรษาเป็นที่สุดท้ายในชีวิต แล้วอนิจจัง ทุกขัง อนัตตาก็มาถึง ในปีพุทธศักราช 2492 หลังจากที่ท่านได้ตรากตรำงานมามาก ท่านก็ล้มป่วยลง นับวัน อาการก็หนักขึ้นทุกที ทั้งหมอและศิษย์ ช่วยกันรักษาพยาบาล ก็ไม่ปรากฏว่าอาการจะดีขึ้น ถึงที่สุด ท่านได้เอ่ยกับลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดว่า ชีวิตของเรา ใกล้จะสิ้นแล้ว ให้รีบส่งข่าวไปบอกแก่คณาจารย์ที่เป็นศิษย์เรา ทั้งใกล้และไกล ให้รีบมาประชุมกันที่บ้านหนองผือนี้ เพื่อจะได้มาฟังธรรมะเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อลูกศิษย์ทั้งหลายมาพร้อมหน้ากัน ท่านได้ลุกขึ้นนั่งแสดงธรรมแก่ศิษย์ มีเนื้อหาความตอนหนึ่งว่า การปฏิบัติจิต ถือเป็นเรื่องสำคัญ การทำจิตใจให้สงบถือเป็นกำลัง การพิจารณาอริยสัจ ถือเป็นการถูกต้อง การปฏิบัติข้อวัด มีการฉันหนเดียว เป็นต้นทางพระอริยะ ผู้เดินผิดทาง ย่อมไม่ถึงที่หมายคือพระนิพพาน ชาวบ้านอยากให้ท่านมรณภาพ ที่บ้านหนองผือ แต่ท่านบอกว่า เราจะไม่มรณภาพที่นี่ เพราะถ้าเราตายที่นี่แล้ว คนทั้งหลาย ก็จะพากันมามาก และจะพากันฆ่าเป็ดฆ่าไก่ฆ่าสัตว์ทั้งหลาย เนื่องด้วยศพของเรา จะทำให้ชาวบ้านเป็นบาป สมควรที่จะจัดให้เราไปมรณภาพในจังหวัดสกลนครเถิด ชาวบ้านหนองผืออัดอั้นตันใจ ชาวบ้านทั้งแก่เฒ่า และหนุ่มสาวหลามไหลเข้ามาวัดกันอย่างคับคั่ง ทุกคนในมือถือดอกไม้และธูปเทียน นำเข้าถวายพระอาจารย์มั่น แล้วก็กล่าวคำขอขมาลาโทษ และนำท่านเดินทางไปที่ วัดป่าสุทธาวาสในตัวเมืองจังหวัดสกลนครทันที ท่านอาจารย์มั่น ภูริทตฺโต ได้มรณภาพดับขันไป เมื่อเวลา 2:23 น.วันศุกร์ที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2492 รวมสิริอายุได้ 86 ปี ณ วัดป่าสุทธาวาส อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร